สวัสดีค่ะวันนี้อ่ามา มาเก็บอ่าไฟค่ะ เมื่อวานนี้มันเป็นวันวันหยุดเนาะวันที่หนึ่งสามีหยุดแค่วันเดียว เขาก็ไปไปสาวไฟที่เราติดหน้าบ้านสาวลงมากองไว้เขาจะเก็บเก็บทั้งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกคนแบบนี้นะคะ คือเขาสาวลงมาทั้งกองใหญ่ ๆ อย่างนี้นะคะเห็นไหมคะสาวนู่นสาวนี่สาวลงมากองไว้เต็มเลยค่ะ ก็คืออ่ะพี่ก็เลยว่าไม่ต้องไม่ต้องกองไว้ เพราะว่าปีที่แล้วเห็นไฟมันมีไฟเสียอยู่เยอะ แล้วก็ไฟที่มันไม่ติดแล้วเนาะเพราะเราใช้มาหลายปี บ้านข้างๆเขาเปลี่ยนหลังคาบ้านได้ยินเสียง พี่ก็เลยว่ากองไว้เดี๋ยวฉันจะทำเอง เมื่อวานนี้พี่ก็อ่า บอกเขาเขาก็เลยกองไว้ วันนี้เขาทำงานเลยเป็นหน้าที่พี่ต้องมานั่งอ่าแยกหมวดหมู่สีขาวสี สีแดงออกนั่นเอง แล้วก็จะมาเช็คดูว่าไฟตัวไหนมัน มันติดบ้างและไม่ติดบ้างจะได้แยกทิ้งบ้างเนาะของมันเยอะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่จะลงมือแยกออกเลยนะคะ บางทีผู้ชายเนาะบางคนเขาอาจจะเป็นระเบียบเรียบร้อย สามีพี่เขาเป็นผู้ชาย ผู้ชายผู้ชายจริงๆเลยค่ะทำอะไรก็คือเขาจะเก็บสาวลงแบบม้วนใส่รวมกันไปเลย พอตอนจะใช้มันก็จะยากนะคะ ก็คือมันไม่เป็นหมวดหมู่ พี่ก็เลยทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวฉันจะจัดการเคลียร์ออกเองค่ะ แยกออกมาแบบนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ได้พักสมองด้วยค่ะ ออกมาอยู่นอกบ้านค่ะทุกคน เมื่อวานนี้ก็นั่งอยู่หลังบ้าน วันนี้ก็มาอยู่หน้าบ้าน ช่วงนี้คุณย่าเขาเป็นวัยทองร้อยสองปีหรือเปล่าไม่รู้เขาหงุดหงิดง่าย แล้วก็ วันๆก็ของหายค่ะ เดี๋ยวแหวนหาย เดี๋ยวนาฬิกาหาย เดี๋ยวสร้อยหาย คือเขาเรียกร้องความสนใจ จะให้พี่ไปอยู่กับเขาตลอดเวลา แล้วพี่ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำอะไร วันนี้พี่ไม่ตามใจค่ะ แกก็งอนอยู่นะคะทุกคน แต่พี่ก็ต้องมีเวลาของพี่เองบ้างเนาะ ส่วนสามีพี่เขาจะไม่ค่อยตามใจนะคะ เขาก็จะขัดใจบ้าง ย่าก็จะกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเด็กที่แบบต้องการเรียกร้องความสนใจนั่นแหละค่ะ ส่วนเราเราทำอย่างนั้นไม่ได้เนาะ เราก็เป็นลูกสะใภ้อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่นิสัยเราที่จะไปห้ามและจะไป ไปรุนแรงคำพูดกับแกเนาะ พี่ก็เลยตัดสินใจว่าโอ้ในบ้านเอาไว้ก่อนเดี๋ยว อยู่ทำงานนอกบ้านไปก่อนเนาะ บางทีเราจะไม่สามารถตามใจแกได้ทุกอย่าง เพราะเราเองก็ต้องมี งานของเราและเวลาของเราบ้าง ก็เลยออกมาจัดเก็บของนอกบ้านแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็เก็บไฟไปก็พูดถึงคุณย่าอีกวันหนึ่งเนาะทุกคน ถ้าคนเคยเลี้ยงคนแก่จะเข้าใจ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นคำมั่นสัญญาที่ก่อนที่แกจะแก่ขนาดนี้ แกก็ขายบ้านตัวเองเนาะ แล้วแกก็ขอฉันไปอยู่ด้วยได้ไหม และขอร้องถ้าฉันจำอะไรไม่ได้ถึงขนาดช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อย่าทิ้งฉัน อย่าเอาฉันไปไว้บ้านพักคนชรา ก็คือแกไม่อยากไป แล้วพี่ก็ได้รับปากแกไว้ตั้งแต่แกย้ายมาอยู่กับพวกเราสิบปีที่แล้ว ว่าเราจะดูแลแกและไม่ทิ้งแกไปไหน เพราะฉะนั้นพี่ก็จะมีโมเมนต์ที่ว่าถ้าพี่เหนื่อยแล้วก็เครียดมาก พี่ก็แค่เดินออกไปนอกบ้านไปหาอย่างอื่นทำเท่านั้นเองค่ะ
หน้าหนาวเขาก็จะ จะจะเฉาค่ะ ไม่ได้เอาเข้าไปในบ้านค่ะ ต้นด่างพลูเออพลูด่างเอ้ยเขาเรียกอะไรนะด่างพลูนะคะ ทุกคน พอพี่แยกออกเป็นพวงๆอย่างนี้แล้วเนาะ เสร็จแล้วพี่ก็จะมามาลองมาลองนะคะ ว่าเขามีไฟไหม ถ้าไม่มีไฟ พี่ก็ทิ้งนะคะ ถ้ามีไฟพี่ก็เก็บไว้ค่ะ นะ พวงนี้มีไฟนะคะ พวงนี้มีไฟ ไฟติด อุ้ย มันก็ไม่ได้ติดทุก มันก็ติดอยู่ แต่ก็ไม่ได้ติดทั้งหมด มันติดเป็นบาง เห็นไหมทุกคน ตรงนี้มันไม่ติดนี่ค่ะ แต่ตรงนี้ติด มันเป็นไฟขาวไฟเย็น นะคะ ไฟนี้พวงนี้คิดก่อนว่าจะเอาไหม มา มาลองพวงนี้ต่อ ก็จะลองทุกพวง พวงนี้ก็ติด ติดตรงมือพี่เนี่ย ตรงนี้ไม่ติดนะคะ ตรงนี้ ตรง ตรงนี้ไม่ติด ก็มีบ้างที่ติดแล้วไม่ติด ติดครึ่งหนึ่งไม่ติดครึ่งหนึ่งค่ะ จัดการแยกเสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือที่เราไม่เอานะคะ สีขาวทั้งหมด ห้าหก พวง แล้วก็สีสลับสีนี้ก็ สามสี่ พวงค่ะ พวงยาวๆ ที่เหลือก็ประมาณ ห้า อัน หก อันเราในลังแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าได้อยู่บ้านนี้ต่อเราก็ได้ใช้งาน ถ้าไม่ได้อยู่เราก็ เราก็คงจะต้อง โยกย้ายไปทางอื่นค่ะทุกคน ส่วนนี้ส่วนที่เราจะทิ้งในวันนี้นะคะ บรรยากาศวันนี้ดีมากเลยค่ะ ก็คือ อาอากาศอยู่ที่ แปดเก้า องศานะคะ พอได้ใส่เสื้อกันหนาวอยู่ค่ะ ก็คือจะมีแดดแต่ว่าแดดเย็นๆค่ะ ก็พอได้ใส่เสื้อกันหนาวอยู่นะคะวันนี้
วันนี้พี่ปาก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็พามาเก็บไฟหน้าบ้านค่ะ วันนี้ก็ <laughs> ทำงานหน้าบ้านแล้วคุยเม้าท์มอยกันเนาะทุกคนค่ะ พี่ปาก็ไปแล้วขอให้ทุกคนยังอยู่ในช่วงปีใหม่อยู่ก็ยังส่งส่งความสุขให้ทุกคนตลอดไปขอให้ไม่เจ็บไม่จน ขอให้มีแต่ความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ วันนี้พี่ปาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเก็บของที่เหลือนี้ไปทิ้ง แล้วก็ไอ้ที่เหลือนี้ก็จะหาฝามาปิดเก็บไว้ค่ะ ฝรั่งโรงรถรกมากค่ะ ทุกคนไม่รู้อะไรเป็นอะไร พอเวลาจะใช้ก็ต้องซื้อใหม่มาเรื่อยๆเพราะหาไม่เจอโรงรถมันรกนั่นเองค่ะ พี่ปาไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ